ไม่รอดหรอกตามครับผม มันถึกใช่ไหม ปาดอกก็ไม่โดนนี่โอ้โหกูชิบหายแล้วแต่ ulti โดนนะครับผมอ้าวแล้วลิเตอร์ไม่จับผมนะครับสวยสวยงามไปจับลิงนะครับผมสวยเลยมาดิ มาแล้วเราสู้แล้วเพื่อนอยู่ไหนวะเนี่ยฮัลโหลเพื่อนฮัลโหลเฮ้ยโอ้โห แล้วมึงจะอมกูทำไมทำไมมึงไม่ล่อมันมาล่ะ ก็สวยดิจับ อ้าวอ้าวมันไม่จับผมครับอ้าวหวานเจี๊ยบ ดีมากไอ้หนุ่มดีมาก ดีมากปาดอกเข้ากำหม่อมไปแล้วไปสุดไงแล้วจังหวะนี้เข้าสุดไงแล้วปาดอกเข้า สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องมหาเทพฝืนสังขารกันอีกเช่นเคยนะครับ เกมนี้เราก็มาอยู่กับ Florentino กันอีกแล้วนะครับผม เกมนี้เราชนเลนกับอันเลนนะครับ เราก็ค่อยๆตอดไปก่อนนะครับผมเราอย่าไปรีบนะ ต้นเกมเรา เวลตามมันเราอย่าเพิ่งไปสวนนะครับผม ถ้าเราไปบวกกับมันเราจะแตกก่อนนะครับใจเย็นไอ้หนุ่มแล้วก็สกิดไปก่อนตอดไปก่อนครับผมตอดไป ตอนนี้เราเวลสองเราสวนได้นะ ห้าวนี่ห้าวตายนะอย่างนี้ตายแน่นอนดักหน้าครับ ดักหน้าแปะเข้าไปเรียบร้อย headshot ได้ first blood ซะด้วยนะครับผมมันเป็นอะไรที่ดีนะครับเราจะได้เงินเยอะนะถ้าเราได้ first blood นะครับผม แต่ว่าเราก็ต้องระวังซิลด้วยนะครับเราต้องเผื่อเวลาไว้ด้วยนะหนึ่งประมาณหนึ่งนาทียี่สิบวิสามสิบวินี่ป่าเขาจะเริ่มมาอยู่แถวๆเลนเลนเราแล้วนะครับเราต้องดูด้วยนะต้องระวังนะครับอย่ายืนแหลมนะ อันเลนโผล่กลางเราก็รีบรีบเคลียร์บนเลยนะครับผมเราก็จะได้ไปเติมเกมเพื่อนได้นะ ตัวคีปตัวนี้เนี่ยแม่งถึกคีปหายเลยแต่แม่งตีเจ็บด้วยไงอืม ไอช่วงตัวแรกเนี่ยยังไม่เท่าไหร่นะตัวสองตัวสามนี่เริ่มเจ็บนะครับผม ผมจะต้องออกกันเวทก่อนนะครับเพราะว่าทีมตรงข้ามนี่เป็นป่าเวทนะ แล้วก็อาเลนมันก็มี damage เวทนะครับหมดแล้วมันโดดใส่ผมนะครับผมแล้วยังไงผมสวนนี่มาดิ มาดิเป็นไงสี่ดอกสยองขวัญ ปึ๊บโยกก่อน step โยก step โยกถ้าเราโยกออกห่างตัวมันเราจะไม่โดน damage นะครับผม เรียบร้อยเป็นไงเจอ step โยกเข้าไป ถ้าเราไปลำซึ่งๆหน้านี่เราอาจจะตายได้นะครับ นี้ก็จะเป็นชั้นเชิง ระดับ ปริญญาเอกของป หนึ่งนะครับผม ถ้าจบป หนึ่งได้นี่จะจะรำท่านี้ได้นะครับ ทุกคนสามารถไปฝึกกันได้นะครับผม ผมก็พูดไปเรื่อยอะ <laughs> เออผมไม่มีอะไรพูดผมก็พูดไปเรื่อยอะ แล้วมันมาอีกแล้วไงแล้วมันเกิดมาแล้วมันไม่เข็ดแล้วมันโดดใส่ผมแล้วผมยังไงผมดีดออกมาแล้วผมอันติแปะเข้าหน้าไปนะครับผม ก็มาดิ กลัวที่ไหนกลัวเหรอก็อ่ะอ่ะตายนะอ่ะ ห้าวนี่ เขาคิดว่าเขาจะฆ่าเราได้นะ แต่ไม่ใช่นะครับผมตอนนี้เขาโดนเราไปสามนะครับผม สามตัวนี่อันเลนล้วนๆนะ เขามาอย่างนี้ก็ดีเหมือนกันครับเขายิ่งแจกแล้วผมก็จะยิ่งรวยนะ พอผมรวยแล้วผมก็จะเกิดไงทีเนี้ยผมก็จะได้เฉิดฉายไง ทีมตรงข้ามก็จะเป็นฝันร้ายนะครับผม แต่ก็อาจจะโดนดับฝันได้นะครับเพราะว่า ทีมตรงข้าม มันมี ลิสเตอร์หรือเปล่า มันมีโลกิหรือเปล่าผมเห็นแวบๆใช่ใช่ไหม ใช่ป่าวะ มันน่าจะมีโลกินะผมว่านะ แล้วเหมือนตรงกลางนะครับผมจะแตกไปเรียบร้อยแล้วผมเข้าข้างหลังอย่างนี้ไม่น่ารอดนะตัวจับ ตายไปหนึ่งตัวนะครับผมยังไงมอทอส ไม่น่ารอดนะครับมอทอสก็ไม่น่ารอดเรียบร้อย แตกไปอีกหนึ่งตัวนะครับผมแต่รู้สึกว่าตอนนี้ป้อมเราจะเริ่มหายไปเรื่อยๆแล้วนะเออ ชักจะไม่ค่อยดีนะครับผมดูจากทรงแล้ว ต่อไปไนท์เพจครับผมเน้นเน้นเกาะไว้ก่อนนะเน้นเกาะเน้นของกันไว้ก่อนนะครับ เพราะว่า damage เรามันมีอยู่แล้วไงคือมันเป็น true damage อยู่แล้วนะครับ skill สองอะ ขอแค่ เพื่อนๆลำให้มัน ครบทุกดอกยังไง damage มันก็มีอยู่แล้วนะครับ ต้นเกมนี้แนะนำออกออกของกันมาก่อนนะ ถ้าเราไม่ออกของกันมาก่อนเราจะตายได้ง่ายๆนะครับเพราะว่าฟอร์เรน patch หลังๆมาเนี่ยมันบางนะอืม แต่เข้า fight ก็ต้องใจเย็นนะ เนี่ยแบบเนี้ยไม่ถึงได้ยังไงวะ ผมว่าดอกผมแม่ง bug ว่ะ เกียร์แม่งปรับให้สั้นลงแน่เลย ชิ้นต่อไปเออเป็นดาบกัน damage นะครับผมดาบฟ้านะ แล้วเหมือนจะบวกกันแล้วจังหวะนี้ผมเข้าข้างหลังแล้วผม ulti โดนไง ผมเอาลิเตอร์ก่อนนะครับไอ้นี่มันตัวปัญหานะครับผมลิเตอร์ตายไป มอทอก็น่าจะแตกไปตัวหนึ่งครับผมทำไมผมหน่วงจังวะเนี่ย โอ้โหทำไมมันโอ้โห ทำไมมันหนืดจังวะ โอ้ตายโอ้ ว่ากระตุกเลยวะ เน็ตผมมันก็ไม่ได้ ping นะ ผมว่าเครื่องผมมันไม่ไหวแล้วจังหวะนี้แล้วผม อีลินอืมเกือบเกือบ อ่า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  เดี๋ยวเราต้องถอยก่อนนะครับผมเพราะว่ามันแรงนะ เฮ้ยอันนี้มันเช็คมันเช็ค ไม่เอาไม่กลับบ้านเหรอไม่กลับก็โดนนี่อย่างเงี้ยปาดอกเข้าห่วงเงี้ยไม่น่ารอดเฮ้ย flicker ไปล่อมันนี่ครับผมเรียบร้อยไม่กลับบ้านเหรอ ต่างคนต่างหิวนะครับผมผมก็หิวนะอืมคือมันไม่กลับบ้านไงเลือดมันก็ไม่เต็มหลอดไงเราก็ชอบซะด้วยสิเออ อย่างนี้ฟอร์เรนเราก็ว้าวุ่นเลยนะครับผม เขาไม่กลับเราก็ไม่กลับครับผมเขาหิวเราก็หิวนะ สไตล์เราเลือดน้อยนี่ต้องต้องต้องวิ่งใส่อย่างเดียวนะครับผมไม่ใช่ถอยนะเออตรงนั้น เฮ้ยทำไมกลางผมมันเป็นไงวะน่ะ ทำไมกลางผมมันรั่วไปถึงตรงนั้นแล้วนะ โอ้โหลิง ป่าผมไม่ดูเลยป่ะ และอีกนิด คุณนึกว่าอีกนิดหลุดซะแล้ว มาแล้วเพื่อน ลุย เออรอมันแล้วผมชิงคีไปไงละอันติเข้าหน้านะครับผมไม่น่ารอดนะครับจังหวะนี้ เอาไอ้นี่ก่อน เอาตัวปัญหาก่อนเออ เราเล็งลิเตอร์ตัวเดียวนะ แล้วมันโดดใส่ผมอีกแล้วนะ มาดิมาดิมา อืมอืมอืมก็มาดิเอ้ยซิลซิล เอ้ยสวยสวยอมไว้อมไว้เพื่อนอมไว้สวย โอเคเดี๋ยวเราไปเคลียร์บนกันนะครับ คือเพื่อนจะบวกก็ต่อบวกต่อก็ปล่อยให้เพื่อนบวกนะว่าเลือดเราไม่พร้อมนะ ถามว่าเราเข้าได้ไหมเราก็เข้าได้ครับแต่เราไม่ควรจะเข้าไปแจกซะมากกว่านะครับผมเพราะว่าทีมตรงข้ามนี้เลือดยังเต็มอยู่เลยนะ save ได้ save นะครับผมฮัลโหล เราพิมพ์บอกเพื่อนก่อนนะครับรับจับให้หนึ่งคน สวยสวยตัวนี้อันตรายตัวนี้ late game อะ flicker เข้ากำหม่อมไปดิครับผมเรียบร้อย แตกไปนะครับผมมอทอสไปไหน มานี่ถึกเหรอเราอะ ถึกเหรอถึกเหรอ หืมโอ้โหดอกออกข้างหืมเฉียวหูไปรอดหรอกตามครับผม มันถึกใช่ไหม ปาดอกก็ไม่โดนนี่โอ้โหกูชิบหายแล้วแต่ ulti โดนนะครับผมอ้าวแล้วลิเตอร์ไม่จับผมนะครับสวยสวยงามไปจับลิงนะครับผมสวยเลยมาดิ มาแล้วเราสู้แล้วเพื่อนอยู่ไหนวะเนี่ยฮัลโหลเพื่อนฮัลโหลเฮ้ยโอ้โห รอดได้ไงวะเนี่ย ช็อตปาฏิหาริย์ในช็อตนี้ โอ้โห นึกว่าลำอยู่คนเดียวกว่าเพื่อนจะมาพระเจ้าเฮ้ย ถือว่ายังมีบารมี หลวงปู่จืดอยู่นะครับผม ห้อยหลวงปู่จืดอยู่นะ ใครอยากได้ก็ทักมานะครับหลวงปู่จืด ผมมีนะ แต่ผมไม่ให้เฉยๆครับ ต้อง คุณต้องฝึกฝนด้วยตัวเองนะครับผม เกี่ยวอะไรกันวะเนี่ยผมก็พูดไปเรื่อยอีกแล้วโอ้ ตรงกลางยังไงครับ รอครับผม มันต้องมีเอ้ยมันมันหิวซิปมันหิวซิปซิปล่อมาเพื่อน แล้วมึงจะอมกูทำไมทำไมมึงไม่ล่อมันมาล่ะ ก็สวยดิจับ อ้าวอ้าวมันไม่จับผมครับอ้าวหวานเจี๊ยบ ดีมากไอ้หนุ่มดีมาก ดีมากปาดอกเข้ากำหม่อมไปแล้วไปสุดไงแล้วจังหวะนี้เข้าสุดไงแล้วปาดอกเข้าหัวไปทีมาดิมาดิเอาอีกทีนึงแล้วมาดิแล้วป้อมยิงตายโอ้โหกู สุดไปหน่อย นี่คือข้อเสียของการ ลำสุดไปหน่อยนะครับผมอืม สุดจะลืมลืมดูนะครับว่าป้อมมันตีแรงนะเออ โอเคครับเราเปลี่ยน เปลี่ยนเอ่อแพลตินัมออกเป็นสเปียร์นะครับผม ก็ชิ้นต่อไปเราจะขึ้นเป็นอ่า Shield of the Lost นะครับ เกาะฟ้านะ โอ้ป้อมเราหายไป หายป้อมนอกหายเกือบหมดแล้วนะ โอ้โห แย่แย่อย่างนี้แย่แล้ว เฮ้ยเอาเนี่ยผมหน่วงไงไม่รู้อ่ะ ทำไมมันหน่วงจังวะ โอ้ยเฮ้ย เอาเฮ้ยมาจากไหนวะเนี่ย มาดิครับ ก็มาดิ มาดิ ฮัลโหล กลัวที่ไหนแล้วครับ ก็มาดิ เพื่อน โอ้โห ปลาดอกทะลุชิบหายแล้วปลาดอกกลับหลังโคตรเท่ แต่ยังได้อยู่นะครับผม ตัวนี้ก็ไม่น่ารอดดักหน้าครับ ไปไหน ไปไหน มึงจุกเหรอ จุกเหรอ โอ้โห ถึกถึกมันถึก มันจุก มันจุก แต่มันถึกนะครับผม แต่มันไม่รอดนะครับผม เป็นไง สวยครับ ทีมเราตอนนี้เหลือสามคน ทีมตรงข้ามก็เหลือสามคนนะครับ ต่างคนต่างทำอะไรไม่ได้ เฮ้ย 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 ตัวนี้ ตัวนี้ เอามัน เอามัน ไอเนี้ย ไอเนี้ยต้องฆ่ามันก่อน ไอเนี้ย เออ ตัวนี้แตกแล้วก็สบายเรานะครับผม ได้หมดทุกตัวครับผม ไอเนี้ยมันคือตัวปัญหานะ ถ้าเจอคนที่เล่นดีๆนี่ คือเราไม่ได้เล่นนะ คือมันเดินเกาะกลุ่มกันนี่คือ เราเผลอแวบเดียวเนี่ยมันล็อกปุ๊บเลยนะ เออ แล้วเราก็ไม่ได้ทำอะไรเลย มันคือมันล็อกแบบ แล้วเพื่อนมันก็ตีเราจนตายอะ แล้วก็เพื่อนเราก็ไม่กล้าเข้าทีเนี้ย เออ damage มันคือรับฟรีอะ จริงๆตอนเราโดนจับเนี่ย เพื่อนเราต้องอยู่ใกล้ๆนะ อะไรอีกนิดบอกฟอร์เรนแบกแล้วตานี้ โอ้โห หลังแทบหักแล้วเพื่อน ปวดหลังมากเลยตอนนี้ ช่วยช่วยกันเพื่อน ช่วยช่วยกัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่มันเอาอ่ะ เฮ้ย โอ้โห ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว เฮ้ย แล้วอมไปไหนอ่ะ เฮ้ย แล้วอมไปไหน จะเล่นมันแล้ว ผมว่าผมจะเล่นมันแล้วหน่อย อมผมทำไมวะ โอเค ตี ตีดาร์ฟไปเพื่อน ตีก๊อตไป จังหวะนี้พี่ว่าอ่ามันจับกูแล้ว แล้วมันจับกูแล้วไง เอา flicker ออกมาก่อนแล้ว ulti นี้ออกมาก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าตาม เฮ้ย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  กูขอโทษจ้า โอเค เพื่อนมารับครับผม เสียวเลยช็อตนี้เสียว อืมดีนะ มันปล่อยแล้วผมกดดาบกัน damage ขึ้นมาแล้วผมก็ ulti ออกมาได้นะ แล้วผมเสียหมดเลยไงช็อตเมื่อกี้ เสียทั้ง flicker เสียทั้ง ulti โอ้โห เสียทั้งดาบกัน damage แต่ก็แลกกับการรอดชีวิตก็ถือว่าคุ้มอยู่นะครับ แล้วบวกกันแล้วตอนนี้ ลิเตอร์มันอยู่ไหนไม่รู้แต่ผมมาแล้วครับ แล้วผมเอาตัวนี้ก่อนไง ตัวนี้โอ้โหมันแรงมันแรง ตัวนี้มันแรง มันแรงต้องฆ่ามันก่อนนะครับผมสวยงามนะครับ โอเค เราเคลียร์กลางก่อนนะครับผม เลือดเรา low เราต้องกลับไปรีก่อนนะ ว่าถ้าเราวัดต่อนี่เราแตกแน่นอนนะครับผม โอเค ฝากบนด้วยเพื่อน ทำไม creep เรามันต่ำกว่าทีมตรงข้ามอย่างวะเฮ้ย เราเคลียร์ creep ช้ามากเลยเนี่ย ตอนนี้ไอเทมเราก็เต็มแล้วนะครับผม ผมไม่ออกก่อเกิดนะ ว่าผมออกเซตนี้ดีกว่าวะ เน้นถึกนะ เน้นยืนให้เพื่อนนะ นั่นแน่ มันมา มันจ้องจะจับผมอีกแล้วนะ อันนี้มันจ้องอีกแล้ว ยังไง จับยังวะ เฮ้ย น่าจะมันน่าจะจับลิงนะครับผม เล่นได้เนี่ย เล่นได้นะ ไป แล้วมันยังยังไม่จับ มันจับผม อ่ะ แล้วมันจับแล้ว โอ้โห แล้วโดนขัดอันติงานยาวครับผม มันขัดอันติผมว่ะ แต่ผมยังสู้อยู่ ผมยังรำอยู่อ่ะ แล้วผมยังรำอยู่ เออสะกิดไปหนึ่งทีช่วยเพื่อนไป สวย โอเค เลือดเหลืออยู่เม็ดหนึ่ง เหลือไม่ถึงเม็ดดิ ถือว่าสวยงามอยู่นะครับผม แล้วเน็ตผมปิงมาว่ะ เน็ตแดงมาเฮ้ย ยังไงวะเนี่ย โอเคครับ ถือว่ายัง โอเคอยู่นะ ช็อตเมื่อกี้ เกือบตายนะ น่าจะจบได้นะครับผม หรือเปล่า เหลือก๊อตว่ะ ดูนะครับว่าเพื่อนจะเอาก๊อตไหมนะ เราเอาก๊อตได้นะที่จริงอะหรือว่าจะจบ มันเหลืออีดินตัวเดียวแล้วก็เลสเตอร์จะเกิดนะ แต่ผมว่าไม่น่าไม่น่าจบได้ว่ะ ถ้ามันเคลียร์คลิปได้ก็ไม่น่าจบนะเอาจบว่ะ โอ้โห สวยงามเลย พักเพื่อน พักพวก ฮัลโหล พอเล่นเกมนี้ก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับผม คือมันหน่วงหน่วงไงไม่รู้อะ ตั้งแต่เครื่องผมมันจะร้อนนะ ขนาดผมเปิดพัดลมจ่อเนี่ย มันลำแล้วมันแรงหน่วงหน่วงไงไม่รู้อะ ทั้งที่เน็ตมันก็ไม่ได้ปิงนะ หรือว่าเน็ตมันมามาหายหายก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวเก็บตังค์ จัดมือถือดีๆสักเครื่องนะ อืม ตอนนี้ iPad ผมแม่งไม่ไหวแล้วว่ะ iPad Gen แปด นะครับ ที่ผมเล่นอยู่ตอนนี้นะ มันก็จะ มันคงไม่เหมาะกับพวกเกม โมบ้านะครับ มันน่าจะเหมาะเกี่ยว เหมาะเกี่ยวกับอะไรพวก เอฟ พี เอส นะ ไอ้พวก อะไร พับจี อ่ะ อืม ผมซื้อมาเล่น พับจี นะ ทีนี้มันเลิกเล่นไปแล้วไง damage สองแสน รับ damage แสนหกนะครับ เป็นไง ของแท้ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้กับผมด้วยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม วาจาใดไม่สุภาพก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ รักทุกคนนะครับผม จุ๊บจุ๊บ